หมู่บ้านไหล่หิน อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูลเสมือนญาติพี่น้อง จึงมีความสามัคคีร่วมกันจัดกิจกรรมทางศาสนา ประเพณี และวัฒนธรรม เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป คนในหมู่บ้านเริ่มมีการปรับเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิต ไปตามความเจริญทางสังคม ความเปลี่ยนแปลงมากมาย นำมาซึ่งปัญหาทางวัฒนธรรม และความเชื่อที่ต้องอาศัยกระบวนการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้าน ถึงจะนำไปสู่การหาทางออกที่ถูกต้องตามหลักทางสายกลาง
จากสภาพปัญหาที่ทวีความรุนแรงขึ้น ได้ชักชวนชาวบ้านมาพูดคุยถึงปัญหาที่มีในหมู่บ้าน เริ่มต้นจากการวิเคราะห์ชุมชนในประเด็นของจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส แล้วก็ภัยคุกคาม
ซึ่งหมู่บ้านมีหลากหลายปัญหา อย่างเช่น ปัญหาทางวัฒนธรรม เยาวชน ความเข้มแข็ง และงานศพ จนพบว่าปัญหาในการจัดงานศพนี้มีความเกี่ยวข้องกับคนทุกระดับทุกกลุ่ม
ปัญหาเรื่องงานศพเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับค่านิยม ประเพณีนิยม และความเชื่อของคนในหมู่บ้าน ซึ่งยากที่จะควบคุมให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่เพราะเชื่อมั่นในศักยภาพของชาวบ้านผู้เป็นเจ้าของปัญหา งานวิจัยเพื่อท้องถิ่นจึงเกิดขึ้นในหมู่บ้านไหล่หิน จากการสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย
คนที่สนใจปัญหานี้จึงมารวมกลุ่มกัน เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยใช้กระบวนการวิจัยอย่างมีส่วนร่วมมาเป็นเครื่องมือ
งานวิจัยท้องถิ่น คือการตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบโดยคนในชุมชนเพื่อชุมชนเอง
เมื่อได้ประเด็นปัญหาจึงนำไปสู่การแสวงหาทีมวิจัยหลัก ดึงทุกภาคส่วน ทั้งบ้าน วัด โรงเรียน ตลอดจงองค์กรที่อยู่ในพื้นที่ เข้ามาร่วมเพื่อเป็นผู้ขับเคลื่อนกระบวนการวิจัย ร่วมกันกำหนดโจทย์วิจัยว่า รูปแบบและแนวทางในการจัดการงานศพที่เหมาะสมโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของคนบ้านไหล่หินควรเป็นอย่างไร เป้าหมายงานวิจัยของเรา ก็เพื่อต้องการช่วยเจ้าภาพในการลดค่าใช้จ่าย โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ทุกภาคส่วนเข้าร่วมกันคิด ไม่ใช่คนเพียงคนเดียว หาปัญหา แล้วเราก็ช่วยกันวิเคราะห์วางแผนว่าจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ร่วมกัน
เราทำป้ายเผยแพร่โครงการ โดยเน้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ติดไว้ตามสถานที่ต่างๆ เช่น วัด ศาลา โรงเรียน ตลาด และสถานีอนามัย เพื่อสร้างการรับรู้และความตระหนักให้กับชาวบ้าน
คนในหมู่บ้านเข้าใจเป้าหมายของการวิจัยจากการประชาสัมพันธ์ มีการเก็บข้อมูลเรื่องการจัดการงานศพตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน โดยใช้แบบสัมภาษณ์จากตัวแทนในหมู่บ้าน เก็บข้อมูลความคิดเห็นต่อประเด็นข้อตกลงจำนวน 10 ประเด็น ด้วยการมีส่วนร่วมของนักเรียน แล้วนำผลไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวทีของเยาวชน ก่อนนำเสนอผลในเวทีทีมวิจัยหลัก
ก่อนที่จะให้นักเรียนลงพื้นที่ เราจะจัดเวทีให้ความรู้เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทบทวนประเด็นคำถามร่วมกันก่อน เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายให้ชาวบ้านเกิดความเข้าใจที่ตรงกัน สร้างความถูกต้องและความชัดเจนให้กับข้อมูล
เราดึงเยาวชนมาเพื่อช่วยลดอคติจากชาวบ้านบางกลุ่มลงได้ ซึ่งเยาวชนที่มาช่วยก็คือลูกหลานของคนในชุมชนเองนะคะ เมื่อเด็กได้ปฏิบัติจริง ก็ทำให้เกิดการคิดต่อที่ยั่งยืนในชุมชน เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกสาธารณะให้กับเด็ก
ทำให้เกิดการเรียนรู้นอกชั้นเรียน
และเข้าใจในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เกิดประสบการณ์และมีความภูมิใจที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาหมู่บ้านของผมให้ดีขึ้นครับ
นำข้อมูลที่ได้จากแบบสอบถาม แบบสัมภาษณ์ และข้อเสนอแนะ มาวิเคราะห์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวที จนได้ร่างประเด็นข้อตกลงชุดที่ 2 จำนวน 18 ประเด็น แล้วคัดเลือกทีมวิจัยร่วมในหมู่บ้านจำนวน 10 คน มาร่วมพิจารณาให้ความเห็นต่อประเด็นงานศพ จัดเวทีประชาคมระดับหมู่บ้าน เพื่อหาประชามติ
ก่อนการประชาคมในหมู่บ้าน เราจะให้ตัวแทนทีมวิจัยหลัก มาพูดให้ข้อมูลอยู่ 3 เรื่องคือ 1. พูดถึงความเปลี่ยนแปลงในการจัดงานศพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 2. พูดถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อใช้เป็นฐานคิดในแต่ละประเด็น 3. ชี้แจงเหตุผลรวมไปถึงการยกตัวอย่างปัญหาของแต่ละประเด็น จากนั้นแบ่งกลุ่มเพื่อจัดเวทีกลุ่มย่อย หาประเด็นข้อตกลงงานศพ โดยใช้ทีมวิจัยเข้าร่วมประสานงาน หลังลงมติกลุ่มย่อยได้เปิดให้ประธานกลุ่มย่อย ได้ออกมานำเสนอผลการลงมติ และข้อเสนอแนะต่อการจัดงานศพ
เราใช้ทีมวิจัยร่วมมาเป็นแนวร่วม เพื่อลดความขัดแย้ง เหมือนเป็นสื่อกลาง ที่ช่วยลดแรงปะทะจากชาวบ้านต่างคนต่างความคิด ถ้าเรากระจายเป็นกลุ่มๆไป มันก็จะได้หลากหลายความคิด และเป็นความคิดสาธารณะ ซึ่งเราไม่ได้คิดกันเอง
ซึ่งเราได้นำผลการลงมติในเวทีกลุ่มย่อย มารวมกัน มีมากถึง 38 ประเด็น
นำประเด็นเหล่านั้นมาคัดกรองความสำคัญด้วยเหตุผลบนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยการลงประชามติที่เวทีระดับหมู่บ้าน สุดท้ายเหลือเพียงประเด็นที่ยอมรับร่วมกันจำนวน 16 ประเด็น จากนั้นทีมวิจัยหลักชักนำทีมวิจัยร่วมไปศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโครงการวิจัยที่บ้านสามขา อำเภอแม่ทะ และบ้านดง อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง
การได้สัมผัสกับของจริงทำให้นักวิจัยเกิดความเข้าใจ เกิดความกล้าว่าเราเนี่ยได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ทำในสิ่งที่ผิด เพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคนเขาทำมาแล้ว แล้วก็เราก็กล้าที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และสิ่งที่เป็นความจริง
เกิดบทเรียนที่สามารถนำมาปรับใช้ให้เข้ากับกระบวนการวิจัยของเราได้
ตอนนี้เราได้รูปแบบการจัดการงานศพโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงแล้ว ต่อไปเราก็ต้องนำไปปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ยั่งยืน
ประเด็นงานศพถูกมาทบทวนในทีมวิจัย เกิดคำถามว่าหลังทำประชาคมไปแล้ว อยากทราบผลว่าชาวบ้านมีการยอมรับประเด็นต่างๆอย่างไร จึงใช้แบบสอบถามเก็บ